สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จัก ในเรื่องของอักขระคาถา เรื่องข้อมูลของสายมูกันดีกว่าครับ เกี่ยวข้องในเรื่องของการสักยันต์สักอักขระต่างๆ นั่นเชื่อเหลือเกินว่ามีคนจำนวนมากที่ให้ความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับการสักอักขระ เลขยันต์ไว้ที่ตัว เนื่องจากเชื่อกันว่าสามารถแก้ไขดวงชะตา ป้องกันคุ้มภัย และส่งเสริมพลังในด้านณเมตตามหานิยม ยันหลากหลายที่สายมู มีความเชื่อความศรัทธา นั่นคือกำลังใจในชีวิตของคุณครับ แน่นอนครับ ทำไมถึงต้องเรียกว่ากำลังใจ เพราะหลังจากที่ทุกท่านได้สักยันต์สักอักขระกับหมอปุญไปแล้ว จะช่วยเสริมในเรื่องของณเมตตา ส่งเสริมในเรื่องของการหาลูกค้าคนอุปถัมภ์ การเจรจาในเรื่องของการค้าขาย คนอุปถัมภ์ การมีณเมตตานะครับ เกิดขึ้นหลังจากการสักยันต์สักอักขระไปแล้วนะครับ ด้วยพลังของครูในเรื่องของการปลุกเสกเสริมในเรื่องของบารมีไปด้วยครับผม
ให้หุ่งเฮืองเรื่องสีบารมีโพดภายหมายว่าอำนวยพรสรรพ